ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด 3.2.1 ข้อที่ 3 ในหัวข้อวงกลมนะคะ ค่ะ มาดูกันเลย ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าวงกลมวงหนึ่งมีจุดศูนย์กลางคือ 3 4 อ่ะคุณครูวาดวงกลมขึ้นมา วงกลม มีจุดศูนย์กลางก็คือจุดที่อยู่ตรงกลาง มีค่าเป็น 3 4 ผ่านจุด 6 8 สมมติว่าตรงนี้คือจุด 6 8 ค่ะ โจทย์บอกว่าจงหาความยาวของรัศมีของวงกลม โจทย์ถามหาความยาวของรัศมีค่ะ แสดงว่าก่อนอื่นนักเรียนจะต้องหารัศมีออกมาก่อนว่ารัศมีของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่ โดยสูตรการหาค่าของรัศมี หาค่า r นะคะ r ของเรามีสูตรว่า r เท่ากับ square root x ลบ h กำลังสองบวกด้วย y ลบ k กำลังสองครูขอกำหนดก็แล้วกันว่าตรงนี้คือ x y ค่ะ ส่วนตรงนี้คือ h k ค่ะโอเคนะ เราก็จะได้ว่าอะไรคะ x ลบ h ก็จะได้เป็น x ก็คือ 6 ลบ 3 กำลังสองบวกด้วย y ของเราคือ 8 ลบ 4 กำลังสองค่ะ ก็จะได้อะไรออกมาคะ r ของเราก็จะเป็น square root 6 ลบ 3 มีค่าเป็น 3 3 ยกกำลังสองมีค่าเป็น 9 บวกกับ 8 ลบ 4 มีค่าเป็น 4 4 กำลังสองมีค่าเป็น 16 9 บวกด้วย 16 มีค่าเป็นรูท25 รูท25 ถอดรูทแล้วมีค่าเป็น 5 เพราะฉะนั้น r ของเราจะมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเอง ตอบแล้วค่ะ r มีค่าเท่ากับ 5 จากนั้นโจทย์ถามอีกว่า นักเรียนคะ โจทย์ถามอีกว่า ตรวจสอบด้วยว่า โจทย์บอกว่าตรวจสอบด้วยว่าศูนย์อยู่บนเส้นตรง อยู่บนวงกลมนี้หรือไม่ จุด00อยู่บนวงกลมนี้หรือไม่ การที่เราจะทราบว่าจุด00นี้อยู่บนวงกลมนี้หรือไม่ หมายความว่าให้นักเรียนลากไปตรงไหนก็ได้อะตรงนี้สมมติว่าตรงนี้คู่อันดับของมันคือ00 ถามว่า 0 0 ตัวนี้อยู่บนเส้นตรงนี้หรือไม่ การที่เราจะทราบว่ามันอยู่หรือไม่อยู่ก็คือให้นักเรียนหาค่า r ออกมา ซึ่ง r ตัวนี้คือ r 2ค่ะ ถ้า r 2ของเราที่หาออกมามีค่าเท่ากับ r ตัวนี้ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 5 ถ้า r 2มีค่าเท่ากับ 5 หมายความว่าอยู่บนเส้นตรง อยู่บนวงกลมนี้แน่นอน โอเคนะคะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาหา r 2กัน เหมือนเดิม r 2ของเราก็จะได้จากสูตร r 2มีค่าเท่ากับ square root x ลบ h กำลังสองบวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดกำลังสอง x ของเราตอนนี้ครูให้ x เป็น 0 ก็จะได้ว่า 0 ลบ 3กำลังสองบวกด้วย 0 ลบ 4กำลังสองก็จะได้อะไรออกมาคะ0ลบ3ก็มีค่าเป็น 3 3กำลังสองมีค่าเป็น 9 บวกด้วย 16 ก็จะมีค่าเป็นรูทเท่าไหร่คะ 25 แสดงว่า r 2มีค่าเป็นรูท25 หรือมีค่าเท่ากับ 5 เท่ากันไหมคะ เท่ากัน ถ้ามีค่าเท่ากันนักเรียนจะต้องบอกว่าเพราะฉะนั้น จุด 0 0 อยู่บนวงกลม เพราะ r รัศมี มีค่าเท่ากัน โอเคนะคะ